Hyundai Staria คันนี้ตกแต่งภายในแบบ VIP ที่ไม่เหมือนใคร อยากรู้ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงแบบไหนนั้น ไปรับชมคลิปต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจ scd autoseats ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทางการติดต่ออยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะครับ ครับผมคันนี้คือ Hyundai Staria รุ่นพรีเมียมลูกค้า สไลด์ออนจากจังหวัดภูเก็ตครับ เป็นรถของโรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่งในย่านภูเก็ต และเป็นนี้เป็นคันนี้เป็นคันที่ สอง แล้วที่ลูกค้าสไลด์มาหาเรานะครับ โอเคแหละคันนี้ตกแต่งภายในต้องบอกว่าไม่เหมือนใครเลยนะครับ จากคันก่อนหน้านี้คันนี้ทำภายในเป็นสีส้มอิฐ แต่ว่าคันนี้ทำเป็นสีแดงอ่าเพราะว่าเบาะเบาะไม่แดงไม่มีแรงขับนั่นเองอ้าวอยากเห็นแล้วใช่ไหมว่าหน้าตาเป็นแบบไหน ไปเริ่มแต่แถวแรกดีกว่า ตามมาเลย นี่ เปิดภายในแถวแรกนะครับ สิ่งแรกที่ต้องเจอก่อนเลยก็คือเบาะสีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้เป็นสี cherry red นะครับอ่ะเห็นไหมอ่าแบบนี้เลยเป็นหนังไมโครไฟเบอร์นะครับ ตัดเย็บหุ้มหนังใหม่นะครับ ทับกับฟองน้ำเดิมนะครับ เล่นลวดลายด้วยลาย diamond cut แบบนี้เห็นไหมครับ นี่สวยงามนะครับ สวยงามมากๆตัวนี้เลยนะครับ เราก็มีแอบเสริมใยสังเคราะห์ให้เล็กน้อยจะได้นั่งสบายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นงานโครงเบาะเดิมนะครับ ตัดเย็บหุ้มหนังใหม่ ตัดทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับในแถวที่สองครับอ่ะตามกันมาเลยครับ แถวที่สองนะครับในส่วนของเบาะตัวนี้ก็เลือกติดตั้งในส่วนของเบาะ วี พี รุ่น Series สามนะครับเบาะ วี พี รุ่น Series สาม ตัวนี้นะเป็นเบาะ วี พี รุ่นยอดฮิตจากทาง scd autoseats ต้องบอกว่าเบาะรุ่นนี้คู่นี้ ไปมีหลายคันมากนะครับ ก็ซื้อมาปุ๊บก็ติดตั้งเบาะรุ่นนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ หก ทิศทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอนนอนรองน่องเลื่อนหน้าถอยหลังต่างๆ เป็นปรับไฟฟ้า หก ทิศทางนะครับ ยังมาพร้อมกับระบบเป่าลมร้อนลมเย็นเบาะนวดนะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นนวดแบบถุงลมในตัวด้วยนะครับด้านข้างนะครับยังมีช่อง ยู เอส บี Type C Type A นะครับ สามารถชาร์จแบตได้นะครับ แล้วก็มีช่องวางโทรศัพท์ และที่สำคัญนะ ถ้าตัวนี้อาจจะไม่เห็นเดี๋ยว insert ให้ดูแล้วกัน ตัวนี้ด้านข้างก็จะมีช่องวางแก้ว ลูกค้าก็ request ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เป็นช่องวางแก้วตรงกลางนะครับ คล้ายๆกับ feel Alphard นั่นเองนะครับ อ่ะ นอกจากนี้ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวไปต่อด้านแถวหลังกันบ้างดีกว่าครับผม โอเคครับ ตอนนี้บิวก็มาอยู่ในตอนเบาะแถวที่สาม ซึ่งจริงๆ แล้วตัวนี้เบาะที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็นเบาะแถวที่ สี่ นั่นเองนะครับ คันนี้มีการถอดแถว สาม เดิมออก เท่ากับว่าตัวที่นั่งอยู่ตัวนี้ก็จะเป็นแถว สี่ โดยปริยายนะครับ โอเค ตัวนี้นะเรามีการตัดเย็บหุ้มหนังใหม่เหมือนกันนะครับ มีการตัดเย็บแบบ หกสิบ สี่สิบ เบาะเดิมเนี่ยของรุ่นนี้จะเป็นพับแบบ สาม พิงพร้อมกัน แต่ว่าตัวนี้มีการแบ่งพับนะครับเป็น หกสิบ สี่สิบ นะครับ ลักษณะแบบนี้และมีการแปลงเอนนอนเพิ่มขึ้นด้วยนะครับและที่สำคัญนะตัวนี้เนี่ยตรงนี้มีจุดล็อกเราทำเพิ่มด้วยนะอ่าเป็นจุดล็อกนะครับเพราะปกติเนี่ยตัวนี้มันจะไม่ล็อกถึงขนาดนี้นะครับอ่าเพราะว่าตรงนี้ด้านหลังเนี่ยมันคือแถวสี่แล้วตรงนี้ก็มีแถวสามแล้วนะครับการเดินหน้าถอยหลังเนี่ยมันจะมันจะไม่สามารถนะครับพอแถวสามหายไปเราก็สไลด์แถวสี่เดินขึ้นมาแบบนี้ได้มีจุดล็อกเห็นไหมผนวกกับการทำหกสิบ สี่สิบทำให้ผู้โดยสารตอนหลังสามารถปรับเอนได้เยอะขึ้นด้วยนะครับอ่าวันไหนต้องการโดยสารนะครับก็ปรับปรับไปเลยนะฮะวันไหนต้องการขนของก็พับแบบนี้ได้นะครับแบบนี้นะครับสามารถวางสัมภาระได้นะครับอาจจะโดยสารกันแค่สองท่านด้านหลังตรงนี้ก็วางของเพิ่มเติมก็ลองแชร์เป็นไอเดียได้นะเออตัวนี้เป็นไอเดียเลยนะครับก็แนะนำเลยนะครับใครที่กำลังมองหารถ Hyundai Staria ต้องการตกแต่งในสไตล์แบบ วี ไอ พี ลองดูไอเดียคันนี้เป็นตัวอย่างได้นะครับในสไตล์แบบนี้เลยนะครับนั่งกันโดยสารข้างหลังเนี่ยประมาณห้าท่านโอเคก็ประมาณนี้เลยครับ โอเคครับนอกจากงานภายในของรถคันนี้แล้วนะครับที่มีการตกแต่งใหม่ทั้งหมดก็ยังมีในส่วนของการติดตั้งชุดแต่งบันไดข้างเข้ารูปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นบันไดข้างแบบ fix เลยเพราะว่าคันนี้ลูกค้าอยู่ไกลนะครับลูกค้าก็เลือกติดตั้งแบบบันได fix เพราะว่าเผื่อว่าเกิดอุบัติเหตุถ้าใช้เป็นไฟฟ้าเนี่ยบางทีการสวิตต่างๆอาจจะไม่สะดวกก็เลยเลือกเป็นตัวนี้ตัวนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมเลยนะครับค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยฝากไปเดียด้วยครับโอเคครับหากชื่นชอบผลงานตกแต่งอยากติดต่อเข้ามาไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage YouTube Channel เว็บไซต์ ไลน์ แอดหรือจะมาชมผลงานจริงที่นี่ครับพระยามนธาตุบางขุนเทียนซอยสองพระรามสองหาไม่เจอเดี๋ยวขึ้น location ไว้ให้นะครับวันนี้บิวและทีมงานฝ่ายขายก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ